สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู การทำประตูรั้วหน้าบ้านด้วยตัวเองนะครับ ทำง่าย ไม่ยากนะครับ เน้นทำเองนะครับ ผมเองก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าไม่ใช่ช่างมืออาชีพแต่อย่างใดนะครับ แต่พอมีเวลาว่างก็ ลองมีเศษเหล็กเหลือใช้ แล้วก็สั่งวัสดุมาเพิ่มเติมนะครับ มาลองเชื่อมลองทำดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดู วัสดุที่เราใช้กันก่อนนะครับ ว่าเราใช้วัสดุอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ วัสดุที่เราเลือกใช้นะครับ อันนี้ จะเป็นเหล็กกล่องกาวไนท์นะครับ ขนาด2 คูณ 1 นิ้วครับ แล้วต่อมาก็เป็นเหล็กกล่องนะครับ ขนาด1 คูณ 1 นิ้ว แล้วก็เป็น เมทัลชีตนะครับ สีส้ม โดยการออกแบบนะครับ ก็จะออกแบบให้ด้านล่างเนี่ย เป็นเมทัลชีต ทึบนะครับ เพื่อการไม่ให้สัตว์เนี่ย เข้ามาในบ้านของเราได้นะครับ การพวกสุนัขพวกแมวพวกนี้นะครับ โดยด้านบนก็จะออกแบบให้มันโปร่งนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถมองเห็นหน้าบ้านได้ว่า มีใครมามีอะไรผ่านไปผ่านมานะครับ ไม่บดบัง วิวและทัศนะหน้าบ้านนะครับ วิสัยทัศน์หน้าบ้านโอเคครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น เสานะครับ เสาแล้วก็ทำการ ตัด และเชื่อมขึ้นมานะครับ เป็นเหล็ก อันนี้เป็นเหล็กจาก กองเหล็กเหลือใช้นะครับ เหล็กก็ขนาด2 คูณ 2 นิ้วนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กบางนะครับ เหล็กกาวไนท์บางครับ ทั้ง ตัวนี้และตัวนี้ครับ ความหนาอยู่ที่ 1.2 มิลนะครับ แค่นี้ก็เพียงพออยู่นะครับ ประหยัดงบประมาณนะครับ เซฟต้นทุนนะครับ โดยการออกแบบคร่าวๆ เราก็จะใช้เป็น ประตู2บานนะครับ เป็นบานสวิงเปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู การออกแบบการใช้งานคร่าวๆนะครับ เราจะใช้เป็น ตัวล็อกที่เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็กกลมนะครับ เห็นไหมครับ เหล็กกลมที่จะล็อกกับพื้นดินนะครับ อนาคตเราก็จะใช้เป็นปูนหรือว่าเหล็กกลมที่มีขนาดใหญ่กว่า เหล็กเส้นนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการล็อกให้มัน แน่นหนาและดีขึ้นกว่านี้ครับ การเปิดปิดก็จะใช้เป็นบูทนะครับ บูทที่ผมเลือกใช้จะเป็นบูท เหล็กขนาด 1.5 นิ้วครับ ใช้2ตัวล่างครับ ขออภัยครับใช้2ตัวล่างและบนครับ นี่ครับแค่2ตัวก็ถือว่าเพียงพอต่อการรับน้ำหนักนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไป เริ่มขั้นตอนการทำเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องทำการออกแบบก่อนนะครับ ออกแบบว่า ประตูแต่ละบานของเราเนี่ยจะกว้างและสูงเท่าไหร่นะครับ พอเราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการตัดเหล็กขึ้นมานะครับเป็น4เส้นครับ เห็นดังในภาพในกรอบไหมครับกรอบสี่เหลี่ยมนี่ครับ ตัดมา4เส้นนะครับ ก็คือ เส้นล่างเส้นบนนะครับแล้วก็เล่นเส้นซ้ายเส้นขวานะครับ โดยที่ผมตัดก็จะตัดออกมาเป็น ทำมุม 45 องศาครับเป็นปากฉลามครับแล้วก็มันจะเข้ามุมได้ในรูปแบบนี้ครับ ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปข้างในเหล็กเส้นได้เหล็กกล่องได้นะครับ แต่ถ้าใครมือใหม่ก็ ไม่มีความชำนาญก็ตัดตรงก็ได้ครับตัดตรงแล้วก็เชื่อมชนเหล็กกล่องครับได้เหมือนกันไม่เป็นไรครับ มันเป็นเหล็กกัลวาไนซ์อยู่แล้วมัน ป้องกันสนิมได้ดีอยู่แล้วครับ โอเคครับ แล้วเราก็นำมาเชื่อมให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ เราจะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมก่อน แล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะตัดเหล็ก กล่องใส่ไปข้างในครับเพื่อ เพิ่มความแข็งแรง ของประตูรั้วเรานะครับแล้วก็ เป็นการ ทำให้เราสามารถยึดแผ่นเมทัลชีทได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้ตลับเมตร วัดระยะห่างระหว่างช่องในแนวนอนนะครับ แล้วเราทำการวัดเราก็นำ ค่าที่วัดได้ไปทำการตัดเหล็ก3เส้นนะครับ ตามนี้นะครับ จะเป็นเหล็ก แบบที่เขียนแบบไว้นะครับของผมก็จะเป็นเหล็ก1 คูณ 1 นิ้ว 2เส้นนะครับแล้วก็ เหล็ก2 คูณ 1 นิ้ว1เส้นนะครับแล้วเราก็ วางตามตำแหน่งที่เราเขียนแบบไว้แล้วเหล็ก เส้นนี้นะครับจะ เป็นเหล็กตัวที่ใช้ยึดแผ่นเมทัลชีทด้านบนนะครับ ตามนี้นะครับแล้วเราก็ทำการเชื่อมแต้มไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเชื่อมโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เชื่อมถักตามที่เราออกแบบไว้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับที่ ได้ออกแบบไว้ มีคนกำลังป้อนหมาล่ากันอยู่นะครับ สองผัวเมีย อันนี้ ที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ โดยเส้นนี้นะครับ แปรตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสำหรับยึดเมทัลชีตนะครับ ตัวนี้ กับ ตัวล่างนะครับ นี่นะครับ ยึดแผ่นเมทัลชีต เราก็วัดระยะห่างนะครับว่า ระยะห่างระหว่างเส้นนี้กับเส้นล่างเนี่ยห่างเท่าไหร่ครับเราก็สั่งเมทัลชีตมาครับ โดยเมทัลชีตที่ใช้จะเป็นลอนผนังนะครับ ลอนผนัง ความกว้างของแผ่นอยู่ที่ ประมาณ 90 เซนนะครับเราก็เฉลี่ยว่าต้องใช้ กี่แผ่นแล้วก็ทำการสั่งมายึดนะครับตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนการทาสีแล้วนะครับ ผมก็ใช้เป็นสีดำนะครับสีดำ ทากับเหล็กกัลวาไนซ์ ก็จะทำให้ ลบ กลบเกลื่อนรอยเชื่อม คราบ ที่เราเชื่อมนะครับดำๆนะครับ กลบเกลื่อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มความสวยงามไปอีกระดับหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอทาสีก่อนให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ทาสีโครงประตูเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเชื่อม บูชประตูนะครับ บูชตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ สามารถทำให้ประตูเหล็กของเราเนี่ยเปิดปิดสวิงได้อย่างลื่นๆเลยนะครับไม่มีฝืด ก็ขึ้นอยู่กับการติดตั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตัวนี้ จะเป็นเสานะครับตัวนี้ เป็นเสาที่เราได้ทำการเชื่อมไว้ครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ โครงประตูเหล็กนะครับ แล้วเราก็จะนำมาเชื่อมบูชนะครับ นี่ครับ ทำการเชื่อมบูช2จุดนะครับ จุดบน1จุดนะครับแล้วก็ จุดล่างตรงนี้อีก1จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปแยกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกนะครับคลิปแยก เทคนิคในการ เชื่อมบูชประตูเหล็ก โดยเทคนิคของผมเองนะครับ เราก็ จะวางประตูเหล็กกับเสาเนี่ยครับวางไปกับพื้นนะครับ พื้นปูนที่มัน มีความเรียบไม่เอียงนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมได้เลยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะยกไปติดตั้งที่หน้างานครับเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ตอนนี้เราก็ ยกโครงประตูเหล็กที่เชื่อมบูทติดกับเสาเหล็กยกมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านแล้วนะครับ โดยหลักการก็คือ เราจะเอามาตั้ง จับระดับให้มันขนานกับบานแรกที่เราติดตั้งไว้แล้วนะครับอันนี้คือบานแรกนะครับ อันนี้ก็คืออีกบานหนึ่งนะครับ นำมาตั้งคู่กันแล้วก็จับระดับให้มันได้นะครับ ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนครับ แล้วเราก็ หาอะไรมาค้ำ โดยที่ผมใช้ก็คือเราจะมีโต๊ะเหล็กนะครับ นำมาค้ำนะครับ แล้วก็ มัดเชือกผูกติดไว้ ค้ำไว้นะครับไม่ให้โยกย้ายได้เพราะว่าตอนนี้ระดับเราได้แล้วนะครับ นี่นะครับระดับ เรามาดูที่ระดับน้ำนี่ครับ เห็นไหมครับ เล็กน้อยก็ได้อยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูที่เสานะครับ เสาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือบูทที่เราเชื่อม ติดไว้ทีแรกนะครับมันจะไม่สามารถหมุนได้ครับ อันนี้ก็คือหลุมนะครับเดี๋ยวเราจะ ผสมปูน แล้วก็เทใส่หลุมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ จะประมาณ ตอนนี้เราก็จะทำการเทปูนที่หลุมแล้วนะครับ นี่ครับ
โดนเหล็กเนี่ย
ผสมปูนแล้วก็เทใส่หลุมเสานะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของเสา ตามนี้นะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ทำการเทปูนใส่หลุมเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ปูนมันแห้งแข็งตัวแล้วก็ เราก็จะทำการเจีย จุดเชื่อมจุดนี้นะครับ ที่บูทประตูเหล็กนะครับที่บูทเหล็ก เพื่อให้มัน สามารถให้ตัวได้ทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับให้มันหมุนได้เปิดได้นะครับแล้วเราก็ ยิงแผ่นเมทัลชีทที่เหลือนะครับ บานนี้นะครับยังไม่ได้ยิงแผ่นเมทัลชีทนะครับ ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเสร็จงานแล้วจะถ่ายให้ชมรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับประตูรั้วเมทัลชีตนะครับ โดยด้านล่างก็คือแผ่นเมทัลชีตนะครับอันนี้เรียกว่า ลอนผนังนะครับสำหรับใครที่ สนใจเป็น ลายนี้ก็ไปสั่งร้านเมทัลชีตได้นะครับเป็นลอนผนังครับ จะมีข้อดีก็คือ ลอนมัน ค่อนข้างเรียบสวยดีนะครับ ไม่สูงเหมือนลอนที่ใช้มุงหลังคานะครับ แล้วก็ความกว้างก็จะได้มากกว่าครับ เพราะว่าพอเวลาเรารีดแล้วเนี่ย ลอนมันเล็กนะครับ ทำให้ความกว้างมันได้มากกว่าลอน ที่ใช้มุงหลังคานะครับ เดี๋ยวพาไปดู อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้มุง อันนี้ก็คืออีกด้านหนึ่งนะครับ พามาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกนะครับล็อกประตูทางด้านซ้ายให้ ไม่ให้สามารถเคลื่อนได้นะครับโดยล็อก ลงไปกับพื้นดินนะครับผมก็จะใช้เป็น ขุดหลุมลงไปลึกๆนะครับแล้วก็ใช้ท่อแป๊บกลมที่มีขนาดใหญ่กว่า เส้นนี้นะครับแล้วก็ ทำการ เทปูนให้เพิ่มความแข็งแรงไม่ให้สามารถโยกย้ายเคลื่อนได้นะครับ นี่ครับจะพาดูนะครับ นี่ครับตัวล็อกครับ ล็อกเข้ากับพื้นแบบนี้นะครับถ้าเราเอาขึ้นก็ ประตูก็สามารถเปิดได้นะครับนี่ครับ ถ้าเรา ปิดก็ล็อกลงกับพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ล็อกกับ ประตูอีกบานหนึ่งแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับเป็นกลไกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นแบบนี้ก็จะเป็นการล็อกประตูทางด้านซ้ายครับแล้วก็ เปิดประตูทางด้านขวาครับ ปึ๊บ โอเค ลื่นมากเลยนะครับ ลื่นชนิดที่ว่า ลมพัดนิดนึงก็ หมุนนะครับ ประตูก็เปิดปิดเองนะครับ แค่ลมพัดเบาๆก็ประตูก็เคลื่อนนะเคลื่อนแล้วนะครับ ลื่นแบบ ไม่มีเสียงอีดอาร์ตไม่ฝืด ไม่เสียดสีเลยนะครับนี่ครับ จะเปิดให้ชมนะครับ นี่ครับ อันนี้ประตูบ้านซ้าย อันนี้ประตูบานซ้ายนะครับ เอาตัวล็อกขึ้นนะครับปึ๊บ แล้วก็เปิดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ล็อกลงกับพื้นดินแบบนี้เลยครับ เวลาลมพัดจะได้ไม่ตีนะครับ อันนี้ครับ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ กว้างมากเลยนะครับ กว้างชนิดที่ว่า รถเข้ามาพร้อมกัน2คันได้นะครับ ช่องผมก็ขอ จบการเสนอคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ